สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้อากาศดีมากๆค่ะ ยายเพ็ญก็เลยอยากจะออกจากบ้าน แต่ความจริงแล้วนัดคุณยายเอาไว้จะไปเยี่ยมคุณยาย ตั้งแต่สมัยยายเพ็ญมานอร์เวย์ก็ 30 กว่าปีแล้วเนาะ ก็รู้จักแกมานานมากแล้ว เมื่อคราวที่แล้วไปหาแกคือผ่านไปแล้วแวะไปเยี่ยมคิดถึงแก ไปกดกริ่ง แล้วก็ยืนอยู่หน้าประตู แกก็ออกมาเปิดประตู แล้วแกก็ถามว่า ใครนะ ใครนะ แกถามตั้งหลายครั้ง ยายเพ็ญบอกว่า เพ็ญไงคะ บอกว่ายายเพ็ญค่ะ ยายเพ็ญค่ะ แล้วแกก็ถาม ฮะ ใครเหรอ ใครเหรอ แกก็ถามนั่นแหละ บอกว่า ยายเพ็ญก็บอก ยายเพ็ญค่ะ ยายเพ็ญค่ะ เขาก็ถามว่าใครเพ็ญ แกก็ยืนนึก ใครคือเพ็ญ ก็ต้องอธิบาย ยาก็ยายเพ็ญที่ไปเรียนด้วยกันนะคะ ไม่ได้มาหาคุณยายตั้ง10 กว่าปีแล้ว ก็อธิบายให้ฟัง ก็เลยบอกว่าลูกสาวคนนี้มาด้วย ตอนที่ยายเพ็ญให้นมลูกอยู่ <laughs> ก็น้อย20 กว่าปีโอ้ยเกือบ20 ปีอะ <laughs> ตั้งแต่สมัยลูกแดงๆอะ ไปนอนให้ลูกกินนมอยู่ตรงโซฟาที่บ้านแก แกใจดีมาก ก็ยืนรออยู่ นี่ไงคะ ลูกชื่ออย่างนั้นอย่างนี้ แล้วก็ยายเพ็ญบอกว่าเพ็ญไงคะเพ็ญไงคะ ก็ แกก็บอกอ๋อ <laughs> น่าสงสารแกไม่ได้ไปตั้งนาน คือไม่รู้ด้วยซ้ำว่าแกจะมีชีวิตอยู่ เพราะว่าไม่เจอกันตั้งเกือบ20 ปี ทีนี้ก็เลยกะว่าอยากจะไปหาแกอีก ก็โทรไปหาแก แกบอกว่า วันพุธไม่ว่างนะ ถ้าเพ็ญจะมาก็มาวันอังคาร ทีนี้วันนี้เป็นวันอังคารและอากาศก็ดีดียืมรถก็ได้แล้ว แล้วโทรไปหาครั้งไปหลายครั้งแล้ว โทรไปหาแกหลายครั้ง แกไม่รับโทรศัพท์ แกอาจจะอยู่ที่สวน หรือว่าจะลืม หรือว่าจะไม่ได้ยินอะไรก็ไม่รู้นะคะ เพราะว่าแกก็ เกือบจะ90 ปีแล้ว แกทำสวนใหญ่ เดี๋ยวยายเพ็ญไปแล้วจะถ่ายมาให้ดูนะคะ ปกติดอกไม้แกเยอะมาก สมัยนู้นยายเพ็ญปลูกดอกไม้เยอะ ก็ได้มาจากแกเยอะค่ะ ได้รากมา แล้วเอามาปลูก โหเราแลกดอกไม้กันสมัยนู้น คือแกไม่มี ยายเพ็ญมียายเพ็ญก็เอาไปให้แก อันไหนยายเพ็ญไม่มี แกมีแกก็เอามาให้ อันไหนแปลกๆเป็นดอกไม้ที่ไม่ค่อยมีมันแปลกๆใหม่ ๆ มาเอาก็ซื้อแล้วก็แจกกันอะไรเงี้ย แล้วแกก็ทำขนมแอปเปิลเค้กนะคะทำแบบไม่เหมือนใครไม่เคยได้กินที่ไหนที่นั่นอ่ะโอ้อร่อยอร่อย แกเป็นคนประเทศองค์การ <laughs> ก็ได้สูตรมาจากแก ยายเพ็ญทำกินทุกวันเลยค่ะช่วงนั้น ทุกวันเลย ขนาดลูกสาวเล็กๆ ลูกสาวก็ยังจำได้เลย <laughs> แต่วันนี้ก็ไม่เป็นไรค่ะ ถึงแกไม่อยู่บ้านก็ไม่เป็นไร ยายเพ็ญซื้อเค้กด้วยนะคะ วันนี้บอกแกบอก ไม่ต้องทำเค้กนะ เพราะว่าคุณยายแก่แล้ว แกเนี่ยโอ้โหเค้กทั้งเค้กทั้งขนมสารพัดเลยค่ะคุกกี้อะไรต่ออะไรวางเต็มปกติเลยบอกว่าห้ามทำนะคะ เดี๋ยว ยายเพ็ญซื้อมาเองค่ะ แล้วก็วันนี้ได้ซื้อดอกไม้แกพุ่มไปเลยเลยค่ะ โกไปเลย <laughs> สวย เป็นดอกไม้ที่ เวลาหน้าหนาวมา แล้วมันไม่ทิ้งมันไม่ตาย เพราะว่ามันทนหน้าหนาวได้ ดอกไม้ที่ยายเพ็ญซื้อเนี่ยนะคะ เอาไปปลูกข้างนอกได้ค่ะ คือมันจะขึ้นทุกปี เหมือนที่ยายเพ็ญไปปลูกไว้ที่วัดต้นหนึ่งแต่อันนั้นยายเพ็ญไม่ได้ซื้อ มีคนซื้อไปให้วัด แล้วพระอาจารย์บอกว่าให้ยายเพ็ญเอาไปปลูกหน้าวัดหน่อย นั่นแหละยายเพ็ญก็ไปปลูก มันก็ขึ้นของมันทุกปีนั่นแหละ แต่ว่ามันหงำเพราะว่า รั้วที่วัดมันสูง มันสูงมันหนาแล้วมันคลุม ยายเพ็ญก็ไปถางออกเนาะน่าสงสาร นั่นแหละ อันนี้ก็เป็นดอกไม้อันเดียวกัน ถ้าแกไม่อยู่ยายเพ็ญก็จะไปตั้งเอาไว้ ไปตั้งเอาไว้แล้วยายเพ็ญก็จะขับรถไปดูดอกกระเทียม เคยผ่านไปดู ที่มีกระเทียมอีกที่หนึ่งนะคะ ที่ไม่ใช่ยายเพ็ญเคยไปเก็บ มันเป็นดอกแล้ว นั่นมันก็อาทิตย์หนึ่งแล้ว ก็ไม่รู้ว่าจะแก่หรือเปล่านะ แต่ว่า เห็นเพื่อนคนไทยไปเก็บเมื่อวันอาทิตย์เนี่ยค่ะ เขาไปเก็บกระเทียมมา ใบเขาก็ยังเอามาด้วย ก็แสดงว่า ใบก็กินได้ คือไม่แก่ ก็ ตื่นเต้นเหมือนกันนะคะ แล้วก็ครั้งแรกที่จะไปเก็บดอกกระเทียม แต่เสียดายไม่มีเพื่อน อยากจะได้เพื่อนมาก เข้าป่านี่กลัวกลัวแต่สัตว์ใหญ่ นั่นแหละกลัวอย่างเดียวกลัวสัตว์ใหญ่ มันตัวมันแข็งแรงมากเลยค่ะสัตว์ป่า มันตัวขนาดงัวตัวใหญ่ๆเนี่ยแหละ ยิ่งตัวผู้หรือว่าตัวเมียถ้ามัน มีลูกน้อยเนี่ยโอ้โห น่ากลัว ไปคราวที่แล้วเนี่ย ไปเจอกองขี้มัน <laughs> ยายเพ็ญหลบเลยค่ะ กลัว กลัวเจอรีบออกมาเลย โอ้ยตอนนี้ก็ยายเพ็ญกำลังเติมน้ำมันอยู่ค่ะ ก็เลยมีโอกาสเล่าให้ฟังนิดหน่อยว่าจะไปหาคุณยาย แล้วก็จะเข้าป่าต่อ แล้วก็ยายเพ็ญมองเห็นต้นไม้ต้นอยู่ด้านหลังนะคะ อันนี้อยู่ในเมืองนะคะ แต่มันเป็นต้นไม้ป่า ที่นี่เขาใช้ต้นไม้ป่าเป็นไม้ประดับ เขาจะใช้อันเดียวกันเลย เพราะว่าต้นไม้ป่าของเขามันสวย ดอกก็สวย ต้นก็สวย แล้วก็ดอกแปลกๆ ผลแปลกๆ เดี๋ยวยายเพ็ญจะไปถ่ายใกล้ๆให้ดูนะคะ ว่ามันแปลกมากเลย ยายเพ็ญก็เพิ่งจะสังเกต เมื่อปีที่แล้วเนี่ย ต้นอันนี้แหละค่ะ ยายเพ็ญเอาไปเล่นอยู่ มันเป็นเหมือนดอกกระถิน มันจะเป็นดอก ยังไงอะตูม ดอกตูมห้อยๆออกมา แล้วยายเพ็ญก็ไปเสียบในหูนะคะ ไปเสียบในหูแล้วก็มันห้อยๆ <laughs> ถ่ายรูปเล่น นึกถึงสมัยแม่ตอนแม่อยู่ แกจะเอาดอกกระถินเนี่ยไปเสียบหู <laughs> เอากระถินไปเสียบหู <laughs> คนแก่ก็ห้อยนั่นแหละนึกถึงแก ก็เลยทำมั่งเมื่อปีที่แล้ว แต่อันนี้ดอกตูม ดอกตูมมาก เดี๋ยวยายเพ็ญขอบอกก่อนนะคะ มันจะเป็นดอกไม้ คือมันเหมือนดอกไม้ มันไม่ใช่ดอกไม้หรอก แต่มันเป็นพุ่มเหมือนดอกไม้ มันจะเป็นใบออกมาก่อน แล้วก็จะเป็นฝักออกมา เป็นพวงๆเลยค่ะ เป็นฝักออกมาเหมือนฝักผักกุ่ม แต่ นั่นน่ะไม่ใช่ฝัก แปลกนะคะ มันเป็นใบอ่อนๆ มันสลวยมากเลย ใบอ่อนอะแต่ดูเหมือนฝัก พอไปดูใกล้ๆ มันมี ดอกของมันอะช่อของมันดอกที่ดอกจะออก มันถอดออกมาจากใบนั้นเลยค่ะ แปลกดีนะ แล้วมันก็เป็นเม็ดเล็กๆๆๆๆรอบ แปลกมาก เดี๋ยวจะพาไปดูค่ะ <laughs> ไปดูของแปลก <laughs> ก็ยายเพ็ญว่ามันแปลกดี <laughs> อันนี้ในเมืองนะคะ จอดเติมน้ำมันอยู่ก็เลยนั่นแหละ <laughs> ที่บอกอุ้ยลมแรงนิดหน่อยนะคะ คุณพี่ คุณพี่ <laughs> เรียกว่าคุณพี่ คุณพี่คุณเพื่อนๆ เดี๋ยวให้ดูนะคะ นี่แหละค่ะต้นไม้ ต้นไม้ที่ยายเพ็ญพูด อันนี้เป็นใบมัน เนี่ยใบมันเป็นใบปกติเลยค่ะ ใบไม้ แล้วมันจะออกมาไอเนี้ยตอนอ่อนๆน่ะ มันจะจับกันเป็นพวง คือใบนี้ นี่ มันเหมือนดอกไม้สีขาวๆเนี่ยค่ะ นี่ ใบมันงามมากเลยเวลามันออกพุ่ม แล้วมันก็จะมี เนี่ยกิ่งคือกิ่งของที่เป็นดอกเนี่ย มันจะชอนออกมาจากในใบนี้ แล้วก็มาเป็นอย่างนี้ อันนี้อ่อนๆอยู่เลยนะคะ ดอกมันจะใหญ่กว่านี้เยอะ เป็นดอกสีขาว เนี่ยอันนี้มันยังอ่อนๆเขียวๆเล็กๆอยู่เลยมันแปลกดีนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเด็ดให้ดูว่าเนี่ยอันนี้มันเป็นพุ่มอันนี้มันเป็นใบมัน นี่ใบมันทั่วไปเนี่ยค่ะใบมันเนี่ยเป็นอย่างเงี้ย แล้วก็ ที่ยายเพนเล่าอะ ที่ว่ามันแปลกมันเป็นอย่างนี้ เนี่ย ไอ้ที่ยาวๆน่ะมันเป็นพุ่มออกมางามๆ มันเกาะกัน คิดว่าดอกแล้วมันสลวยมากนะคะเวลามันออกอ่อนๆเนี่ยมันจะสลวยมากเลยนี่ ทีนี้มันมีอันนี้ออกมาจากใบนี้ ยายเพ็ญว่ามันแปลกดีนี่มันยาวออกมาเป็นเอ็นอย่างเงี้ยแล้วมันก็ถอดออกมาอย่างเงี้ยออกจากใบเนี้ย แล้วก็มาเป็นอย่างเงี้ยมันก็ห้อยอยู่อย่างเงี้ย เนี่ย ธรรมชาติก็น่ารักดีนะคะ น่ารักแล้วก็มันแปลกดี เพิ่งจะสังเกตเห็นก็เลยเอามาให้เพื่อนๆดูค่ะเอาออกมาทางนี้จะได้เห็น เนี่ยค่ะ ก็มาหักตรงนี้ออก ให้ดอกมันขาวก่อน ดอกใหญ่ก็นี่ยาวก็นี่เป็นพวงแล้วก็มาห้อยหู น่ารักดี <laughs> โอเคค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวคุยกันนะคะเดี๋ยวยายเพ็ญจะไปดูก่อนว่าน้ำมันมัน เต็มหรือยัง อันนี้ก็ในเมืองตรงนี้นี่เอลินจอนเข้ามาเล่นนะคะครั้งแรกนี่ เมื่อก่อนนี่ใหญ่ที่สุดในประเทศนอร์เวย์เดี๋ยวนี้เหลือนิดเดียวเหลือที่เหลือนิดเดียวนะเพราะว่าเขาสร้างแบบใหญ่ๆอลังการแทนที่นี่เลยกลายเป็นเล็กเลย เอ้ย 74% แล้ว 74% แล้ว อันนี้ไม่ใช่น้ำมันนะคะเติมไฟฟ้า ก็ต้องรอ <laughs> ใช้เวลาอีกหน่อยนึง ค่ะเดี๋ยวคุยกันนะคะเพื่อนๆ โชคดีมีความสุขสวัสดีสุขกายสุขใจ ไม่เจ็บไม่จน แล้วก็ฝากสนับสนุนให้กำลังใจยายเพ็ญด้วยนะคะ ถ่ายฟ้าให้ดูอุ้ยอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะเพื่อนๆ คุยกันค่ะ โอ้ยฟ้าสวยสวัสดีค่ะ